สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำเลยวันอังคารจนถึงวันศุกร์นะคะวันนี้หากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายค่ะกับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หกค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ
สวัสดีวันพระ
วันวันพฤหัสวันนี้ไม่ใช่วันอังคารนะคะท่านผู้ชมเปิดมาเอ๊ะทุกทีว่าอาจารย์สมบัติมาวันอังคารทำไมวันนี้พฤหัสมาแทนอาจารย์ประเมศนะคะวันนี้
ฤหัส ครับ ครับสองสองสัปดาห์นี้อาจารย์ประเมศ มีภารกิจ
เดินสายอยู่หรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันแก
<laughs> ค่ะ
เป็นไปรับพวงมาลัยเป็นพิเศษวะ
นะคะอาจจะเดินสายนิดนึง
<laughs> ก็ ติดราชการนะครับ
อืมนะคะส่วนถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นนะคะวันนี้อาจารย์สมบัติตอบได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์เดิมของเราเลยศูนย์
ครับ
สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หกวันนี้
แม้แม้กระทั่งเรื่องเงินก็ปรึกษาได้
ค่ะ อ่าปรึกษาได้แต่
แต่เรื่องไม่มีเงิน
แต่ถ้ายืมแต่ถ้าจะยืมเราสองคนเราไม่มีให้ยืมนะคะ
นั่นแหละ อ่าใช่ครับพูดเหมือนอาจารย์ประเมศเรื่องเงินกับผมมันเรื่องเล็กเรื่องไม่มีเงินเรื่องใหญ่
ค่ะ อืม <laughs> นะคะส่วนวันนี้ที่ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเป็นเรื่องของครอบครัว
อ๋อ
เรื่องพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ เรียกว่าจะพูดเรื่องสถานการณ์ใกล้ตัว
โอ้ยไม่เอาละค่ะเรื่องการเมือง
ไม่พูดแล้วนะฮะเปล่าไม่ใช่รถติด
อ๋อนึกว่าเรื่องการเมืองไหมอาจารย์
รถจะติดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการปิดถนน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเกิดขึ้น
ครับออกมาเรียกร้อง
นะคะ วันเสาร์
จริงข่าวคราวก็ออกมากันหลากหลายรูปแบบนะครับด้านหนึ่งก็บอกว่า
นี้ ค่ะ
เรือนหมื่น
อืม
บางคนก็บอกเรือนพัน
ค่ะ
บางคนก็บอกเรือนแสน
อื
เป้าหมายวันนี้บอกมาเป็นล้าน
ม ค่ะ
ถ้ามาน้อยก็จะหยุดแต่ถ้ามาเยอะอาจจะขยาย
อืม ค่ะ อืมนะคงต้องรอดูกัน
ก็ วางแผนการจราจรให้ดีแหละครับเราเราคงไม่ได้ไปยุ่งว่าการเมืองอะไรต่างๆของท่านจะเป็นอย่างไรใช้สิทธิ์ก็อยู่ในกรอบของกฎหมายเพราะกฎหมายก็มีกรอบ
อืมนะคะโดยเฉพาะ ค่ะ อืม ค่ะ
การใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ยอย่าไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น
อืมอืม
ถ้าใช้สิทธิ์ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน
ค่ะ อืม
สมมุติเราฟังเพลงอยู่ที่บ้านเปิดเพลงเสียงดังลั่นเลยจนกระทั่งข้างบ้านเขานอนไม่ได้อย่างนี้เรียกว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อันนี้ละเมิดสิทธิคนอื่น
ไปล่วงล้ำเขตบ้านเขาเอาเสียงเข้ามาในบ้านเขาก็ถือว่ารบกวนแล้ว
อืมค่ะ อืมอืม
และการรบกวนเขาเนี่ยอาจจะมีข้อหาก่อให้ความให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญในทางแพ่งก็ไปละเมิดสิทธิ์ของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเผื่อเขาจนกระทั่งอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้เกิดความเครียด
ค่ะ
ค่าเสียหายก็มีนะครับอันนี้เรียกร้องได้ด้วย
อ๋อ ค่ะ เราจะเห็นผ่านๆมามีการชุมนุมหลายๆสีหลายๆกลุ่มเลยทีเดียวแล้วก็เคยมีประชาชนที่เวลาปิดถนนนานๆบางทีปิดเป็นเดือนถึงเห็นประชาชนใช้สิทธิตัวเองในการเข้าไปเรียกร้องเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ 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 แต่วันนี้ก็เริ่มชัดเจนศาลเองก็กำหนด
อืม ค่ะ
การดำเนินคดีหน่วยงานต่างๆก็มีการสั่งฟ้องการดำเนินคดีตกลงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรถ้าไปล่วงละเมิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีแต่การทำสำนวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนอาจจะช้า
ค่ะ อืม
หรือเร็วอันนี้
ค่ะ
เราคงไปกำหนดไม่ได้มันอยู่ที่ว่ารวบรวมพยานหลักฐานได้มากน้อยแค่ไหน
อืม นะคะ
คนเยอะอย่าคิดว่ารวบรวมได้เร็ว
อืม
ยิ่งเยอะยิ่งต้องรวบรวมเยอะแล้วก็สรุปให้ได้วิเคราะห์ให้ได้
ค่ะ อืม
คนที่เข้ามาให้ปากคำจริงหรือเท็จพนักงานสอบสวนต้องแยกแยะให้ออก
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเสร็จแล้วถึงจะส่งผ่านอัยการส่งดำเนินคดี
อืม
ก็เอาเป็นว่าอย่างไรกฎหมายไม่เลือกปฏิบัติ
รอนิดนึง ค่ะ
กฎหมายใช้กับคนทุกคนนะครับ
อืม นะคะ ใช้เท่าเทียมกันส่วนถ้าใครมีเหตุที่ต้องเดินทางในช่วงวันเสาร์ที่เขาจะเดินทางมาชุมนุมกันบริเวณลานบรมรูปหลีกเลี่ยงเส้นทางนิดนึง
ใช่ อืม ครับ ก็
ค่ะ
ผมก็ไปต่างจังหวัด
อืม
สบายใจ
แต่ดิฉันอยู่กรุงเทพเนี่ยสิคะ จะต้องใช้เส้นทางนั้นด้วยกำลังคิดอยู่เลยคิดนอนคิดว่าจะไปเส้นไหนดีที่รถไม่ติดใช่ค่ะ
เอานะเขา อยู่เส้นทางโน้นแหละฮะ ก็เป็นว่าสำหรับ คนที่ทำงานในเขตไหนนะครับหาบ้านญาติบ้านเพื่อนที่ทำงาน
อืม อืมค่ะ
เหมือนตอนน้ำท่วมอ่ะตอนน้ำท่วมเราก็ไม่พักที่บ้านใช่ไหมพักออฟฟิศ
ค่ะ อืมใช่นะคะ
เอออันนี้เพื่อไม่ให้เกิดการ
หาทางสะดวก
จราจรติดขัดไปเพิ่มให้มันเกิดปัญหามากขึ้นก็ก็วางแผนล่วงหน้าซะแต่ว่าคนไม่ได้ทำงานวันหยุดก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านครับ
อืมนะคะ อืม ใช่นะคะ อืม
ยังไงดูโทรทัศน์ระวังภัยนี่แหละ
ค่ะนะคะ
ถ้ามีภัย
เพราะว่าเรามีเรามีถ่ายทอดตลอดด้วย
มีภัยอะไรเกิดขึ้น มีภัยอะไรเกิดขึ้นบอกใช่ไหมครับเราจะแจ้งเตือน
ใช่นะคะ แล้วก็เราเน้นเรื่องของความมั่นคงนะคะ
ครับ
อย่างเรื่องของม็อบเองเนี่ย เราก็มีการรายงานข่าวเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของการจราจร
ครับ
รวมถึงเรื่องของเหตุที่ไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นด้วย
อืม อืม ก็แปลว่าเราต้องดูแลกันตลอดดูแลกัน
อืมใช่ค่ะ
กับท่านผู้ชมเนี่ยเหมือนเป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นญาติผู้ใหญ่เรา
ค่ะ อืม
และเวลามีญาติผู้ใหญ่ต้องดูแลให้ดีใช่ไหม่
ใช นะคะ ไม่เหมือนกับข่าววันนี้ที่เรามีประเด็นที่ต้องพูดคุยกัน
ตกลงเลี้ยวเข้ามาใช่ไหม
เลี้ยวเข้ามาแล้วค่ะ <laughs> นะคะ เรื่องที่เราพูดกันที่เราบอกแต่ต้นชั่วโมงว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
ครับ อืม
พ่อแม่พี่น้องญาติ
ครับ
กว่าจะเลี้ยงเรามายิ่งคุณพ่อคุณแม่ด้วยพี่น้องด้วยนะคะ
ครับ
เกื้อกูลกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆจนโตเลย แต่พอโตเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เอาเขาไปทิ้งหรือไม่เอาไม่ดูแลเอาใจใส่แบบนี้ก็ไม่ได้
อืม
นะคะอืม
ก็ ถ้ามีหน้าที่ก็ต้องดูแล
ค่ะ
นะครับคือภาพที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการที่พ่อแม่ผู้ปกครองผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ไปทอดทิ้งเด็ก
อืม
คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีความผิดฐานทอดทิ้ง
อืม
เด็กหรือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้อยู่ในภาวะที่อันตราย
ค่ะ
ก็จะมีความผิด
อืม
เป็นโทษทางอาญาด้วยมีโทษโทษทั้งจำคุกและปรับด้วย
อืมนะคะ
ที่พอพอย้อนกลับว่าถ้า เด็กทิ้งผู้ใหญ่
อืม มีความผิดไหม
ประเด็นเนี่ยอาจจะต้องดูว่าตกลงแล้วคนที่ถูกทอดทิ้งเนี่ย
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ค่ะ
เป็นคนที่ต้องพึ่งพิงเราหรือเปล่าถ้าคนป่วยนี่ชัดเจนนะครับ
ค่ะเขาต้องพึ่งพิงเราแน่
คุณคุณอยู่ที่บ้านเราต้อง
ค่ะ
ดูแล มันก็จะเกิดความผูกพันโดยความเป็นญาติโดยความที่ดูแลและเป็นหน้าที่ที่ดูแลต่อ
ค่ะ
เขาป่วยไม่สบายเราดูแลเขาสุดท้ายเอาบอกเอาไปทิ้งนอกบ้าน
อืม อืม อืม
เขาช่วยตัวเองไม่ได้แน่
อืม
อย่างนี้มีประเด็นก็เข้าข้อกฎหมายเมื่อสักครู่
ค่ะ อืม
ที่อาจจะต้องดูว่าตามเนื้อข่าวเนี่ย
ค่ะ อ่าชายชาย
แล้วพาดหัวซะ สลดพ่อเฒ่าวัยหกสิบปี
<laughs> ค่ะเมื่อสักครู่นี้พูดกับอาจารย์สมบัติอยู่เหมือนกันอาจารย์สมบัติถามว่าคนที่อายุหกสิบปีเนี่ยเป็นถึงพ่อเฒ่าเหรอ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ดิฉันเองก็ถกเถียงว่าที่บ้านเองเนี่ยอย่างพ่อแม่ดิฉันเองอายุหกสิบสองแต่ไม่แก่นะไม่ถึงขนาดเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแน่นอน
ครับ เออ ยังช่วยเหลือตัวเองได้ไปไหนมาไหนได้เดี๋ยวนี้คนแปดสิบนี่ขับรถเองก็มีนะครับ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ยังขับรถเองอยู่เหมือนกันนะคะ
เออนั่นสิเพราะนั้นตรงเนี้ยถ้าถ้ามองไปยุคสามก๊กถ้าเราดูสามก๊ก
อืม ค่ะ
ขงเบ้งโจโฉอะไรพวกนั้นเก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
อายุไม่เกินหกสิบอะครับ
อันนั้นวิวัฒนาการทางการแพทย์อาจจะไม่ดีเท่าสมัยนี้
อืม อืมถ้าถ้าสมัยก่อนเรียกหกสิบพ่อเฒ่าเนี่ยโอเค
ค่ะ
ตอนนี้หกสิบเนี่ยอาจจะยังเป็นแค่คนสูงอายุ
อืม
และเป็นวัยฉะกันทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไปดูสิ
มีเรื่องมีปัญหากันได้หมด
คนทะเลาะกันที่ไหนเลยแกนนงแกนนำเดี๋ยวนี้หกสิบอัพทั้งนั้นใช่ไหม
ค่ะ อืมใช่นะคะหรือว่าคนบริหารประเทศเองบางคนก็อายุประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะ
เออ มากกว่าดูดู
อย่างช่วงคุณสมัครสุนทรเวชแบบนี้
ท่านสมัครท่านบรรหารเนี่ยท่านบรรหารเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหยังแข็งแรงอยู่เลย
นะคะ อ่า ใช่นะคะ ใช่นะคะก็อาจจะอันนี้อาจจะไม่เรียกว่าพ่อเฒ่าก็ได้เรียกว่าคนวัยสูงอายุหกสิบปีเป็นอ่าค่ะเป็นชายนะคะ
เรียกว่า <laughs> อ่าเป็นผู้สูงอายุ อ่าโอเคทีนี้พอพอไปอาศัยอยู่กับ พี่สาวกับพี่เขยโอ้โห
อืม
คนคนที่ดูแลเนี่ยแก่กว่าอีกใช่ไหม
ค่ะ อืมเพราะว่าเป็นพี่สาวตัวเอง
อ่า ทีนี้มีปัญหาอะไรกัน
อืม
ในเนื้อข่าวไม่บอก
เนื้อเนื้อข่าวไม่บอกค่ะ
ถ้าสมมติว่าผิดใจกันไม่อยากให้อยู่ก็ก็อยู่ก็ออกจากบ้านฉันไปแล้วกันก็ขับรถไปส่งแล้วก็ปล่อยไว้
อืมอืมอืม
ที่แกไม่รู้จะไปไหน
ค่ะ
แล้วก็ลองขอความช่วยเหลือ
อืม
อันนี้ก็อาจจะไม่ถึงกับการที่ไปทอดทิ้ง
ค่ะ
คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
ถ้ายังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่
คือถ้า ถ้าไม่ได้ป่วยแบบนี้ใช่ไหมคะอายุหกสิบปี
ครับ ครับ
สามารถเดินเหินไปไหนสะดวก
ก็ก็ช่วย
แบบนี้ไม่เรียกว่านำไปทิ้ง
ประเด็นก็ช่วยเหลือตัวเองได้ไหมพึ่งพากันแค่ไหนอย่างไรอันนี้ต้องไปเจาะที่ความสัมพันธ์อีกทีนะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม
ถ้าแกบอกเอ่อหกสิบใช่เดินไปไหนมาไหนได้แต่สติ ไม่สมประกอบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ประกอบอาชีพไม่ได้คือจะกินจะอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองไม่ได้เนี่ยพี่สาวดูแล
ค่ะ อืม อื
นะครับ
มค่ะ
อย่างเนี้ยเอาไปทอดทิ้งแปลว่าเขาต้องพึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าคนขออาศัยอยู่บอกไม่ให้อยู่อย่างเนี้ยไม่ใช่
อืมอืมอืมแล้วก็และถ้าสมมติว่าพี่สาวกับพี่เขยพาไป ไว้เหมือนมีการฉุดกระชากลากถูกันแล้วให้ปล่อยทิ้งไว้ตรงป้ายรถเมล์แบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูว่าไอ้ฉุดกระชากลากถูเนี่ยอาจจะเป็นความผิดที่
อืม
เอ่อเขาไม่สมัครใจ
อืม
ไปข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการหรือไม่กระทำการอันนี้ทางกฎหมายจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องเสรีภาพ นะครับ
อืมค่ะ
คุณเนสาจะจะ เดินไปที่โน่นที่นี่จู่ๆมีคนมากีดขวางแล้วผลักไสไล่ส่งใช้กำลังออกไปเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องของเรา
อืม
หรือเราจะไปไหนจู่ๆมาถึงนี่ล็อกตัวเราไว้เอากุญแจมือใส่
ค่ะ
โดยที่
อ๋อค่ะ
ไม่มีอำนาจหน้าที่เราไม่ได้ทำความผิดอะไรคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยถือว่ามีความผิดต่อเสรีภาพ
อ๋อค่ะ
และอาจจะไปถึงข้อหาที่หน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้เราไปไหนไม่ได้
อืมอืมอืมแต่กรณีที่เกิดขึ้น
มันมันก็จะเป็นงั้น
แบบนี้
ก็ดูดูแล้วมันมันเหมือนเป็นเรื่องปัญหาระหว่างคนในครอบครัว
ดูแล้ว อ่ะ ค่ะ อืม
นะครับมันจะล้ำเส้นถึงตรงนี้หรือเปล่าต้องดูพฤติการที่เกิดขึ้น
อืมอืม
การที่เพียงแค่เอาแกลงรถแล้วไว้นี่แล้วก็ขับรถหนีไปเนี่ย
อืม
อาจจะยังไม่ถึงความผิดต่อเสรีภาพยังไม่ถึงกับการไปทำร้ายร่างกายยังไม่ถึงกับหน่วงเหนี่ยวกักขังแต่ว่า
ค่ะ อืม
เธอไปเถอะพี่ไม่ให้เธออยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ไม่ได้จะขออาศัยกลับไปด้วยก็ไม่ให้อยู่แล้วไง
ค่ะ อืม
ชีวิตใครชีวิตมันอายุขนาดนี้ก็ไปช่วยเหลือตัวเองก็ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่ง
ค่ะ อืม แต่ในแง่ของกฎหมายอาจจะไม่มีความผิดสำหรับเรื่องนี้
อาจจะไม่มีความผิดครับ
แต่ว่าในแง่มนุษยธรรมเราเป็นคนไทย
ถึงในแง่มนุษยธรรมก็
นะคะ
พี่น้องกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อาจจะโดนสังคมตำหนิได้
อืม
ทำไมอ่ะเขาอาศัยคุณอยู่มาเขาไม่มีกินไม่มีอะไร
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้แต่เขาก็ไม่รู้จะไปไหนประกอบกับอายุขนาดนี้แล้ว
ค่ะ อืม
ต่อให้ไม่ใช่เป็นพ่อเฒ่าแต่ว่าอายุขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
จะไปทำงานที่ไหนล่ะจะไปรับจ้างอะไรล่ะ
อืม ค่ะ
อยู่อาศัยที่ไหนอย่างไร
อืม
เพราะนั้นมันก็อาจจะอาจจะมีปัญหาแล้วไปทิ้งเนี่ยในสถานที่ที่เขาจะได้รับอันตรายหรือไม่
ค่ะ อืม
ก็ต้องดูเหตุการณ์ต่างๆประกอบกันทั้งหมด
อืม
นะครับตรงนี้เรื่องสังคมก็อาจจะถูกตราหน้าได้
ค่ะ อืมนะคะแต่เรื่องนี้จริงๆเราคุยกันภายในครอบครัวก็ได้
ก็ก็ไปเคลียร์กัน
น่าจะคุยกันรู้เรื่องสำหรับเรื่องนี้นะคะค่ะ
อ่าครับครับผม
มีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะสอบถามเรื่องของมรดกค่ะคุณจันเพนนะคะสวัสดีค่ะคุณจันเพน อ่ะสายหลุดไปนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อกลับไป
อ่าก็ ต่อเข้ามาใหม่นะครับ
นะคะพอเราพูดถึงเรื่องนี้แหละส่วนใหญ่จะมีคนโยงเข้าไปเรื่องมรดกนะคะพี่ๆน้องๆกันพ่อแม่เสียชีวิตมรดกนะคะก็โทรเข้ามาได้
อืม อืม ตกลงอันนี้พอจะมีมรดกอะไรไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่มีมรดกเลยค่ะไม่มีการพูดถึงนะคะมีแต่เหมือนแบบว่าเป็นการปล่อยอ่าผู้ชายเนี่ยวัยหกสิบปีเราไม่พูดถึงเรื่องว่าเป็นผู้เฒ่านะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไปที่ป้ายรถเมล์แต่มีอีกประเด็นหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะเป็นเรื่องของมนุษยธรรมละกันนะคะเรื่องของพ่อเฒ่าคนนี้แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของผัวผัวเมียเมียค่ะอาจารย์
ครับ อืม ครับ
อันนี้นะคะผัวเมียทะเลาะกันบางคนบอกว่าเรื่องผัวเมียไม่ควรไปยุ่งเวลาทะเลาะกันจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืม เป็นเป็นเรื่องลิ้นเป็นเรื่องลิ้นกับฟัน
อืม
จริงๆแล้วเอ่อตำรวจเองก็ไม่อยากยุ่ง
ค่ะเวลาพอมีการฉุดฉุดกระชากลากถูกันผัวเมียกันมีการตบกันทะเลาะเบาะแว้งกันส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเข้าไปยุ่ง
ครับ อืม
อืม
คือมันเป็นเขาเรียกเป็นศาสตร์เป็นศิลปะในการครองเรือน
ค่ะ อืม
การที่มีปากมีเสียง
มีเสียงกันนิดนึง
มีปากมีเสียงกันบ้างเนี่ย
ค่ะ